คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอดีไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
อโยโย่แกงแกงนะครับ ก็มีแพ็คเข้าใหม่นะครับ ก็เพิ่งมีเวลาเปิดเหมือนเดิมนะครับ เป็นเยอรมันนะครับ อืม แพ็คของเยอรมันไบเยิร์นมิวนิกนั่นเอง อืม ถือว่าเป็นอีกแพ็คหนึ่งที่มีตัว top top ในเกมอยู่ถึงสามตัวเลยนะครับ เอ้ยสองตัวเลยนะ เพราะว่าโลท่าเรายังไม่เห็นฟอร์มนะครับ เบคเคนตัวเนี้ย อืม ใช้ได้อยู่แล้วไม่แย่อยู่แล้ว แล้วก็ อ่า รูมินิเก้ตัวนี้ก็รู้สรรพคุณเบอร์หนึ่งในใจของทุกคนอยู่แล้วนะครับ โรท่ามาเทอุสตัวนี้ก็น่าสนใจ วันนี้มีงบ หนึ่งพันสี่ร้อย ทอง ไม่ต้องรีรอครับ ไปลุยกันเลย เออ ไปลุยกันเลยครับ โอ้โห ข้ามไปเลยครับ คือถ้าไม่ม่วงเราข้าม โอ้ มาตินเบสเวดนะครับ ก็ของบาซ่าเขานะครับ ตอนนี้ มา ชมพูไหม อื้อหือ ยังไม่ชมพูครับ ยังไม่ชมพู ช่องเราไม่มีรีรอครับผม เร่งได้เร่ง ปึ๊บ ไม่มีรีรอแต่มีรีรา เดี๋ยวเราไปเปิดนี่เลย ที่ผมเก็บไว้นะครับ นี่ ล่าตำนานกันหน่อย แพ็คการันตีตำนานนะครับ โอ้โห เป็นไง อยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย สีชมพู เออ มึงจะมาหรือเปล่า สุขข้าม อังเดรอาชาวิน ไปครับ ต่อกัน ในแพ็คต้องไปต่อกันหน่อย ยังครับ ยัง ยังไม่ม่วง ผมขอเล่นเป็นสีม่วงนะ ถึงแม้มันจะเป็นสีชมพู ผมชอบ มันชมพูก็ได้ ยังไม่ชมพู ไม่อยากไป โอ้โห มาตินเบสเวดอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เร่งนะ ชมพูอ่ะ อื้อหือ คือถ้าไม่ชมพูนี่คืออยากกดข้ามมาก เพราะว่ามันเจ๊ง เจ๊งสุดๆไปเลยอ่ะ เออ อือหือ แซเจราบี้ครับ เป็นบอลดำตัวแรกไปแล้วเราไป เหมือนเดิม เหมือนเดิม นี่ แก้ดวงเหมือนเดิม <laughs> นี่เป็นไง มีของแก้ดวง สุกข้าม อืม นากามูระ ถือว่าเป็นตำนานใหม่นะครับ อืม ที่เข้ามาในเกม เอ้ย ยังไงวะเนี่ย คือช่วงนี้เปิดแพ็คไอคอนก็ รู้สรรพคุณเลยนะครับ โคตรเจ็บนะครับ อืม เฮ้ย พันกว่าทองไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือเลยหรือ เจ้านาย โอ้โห มาอีกแพ็คหนึ่งถ้าเราไม่ได้เดี๋ยวเราไปล้างดวง เปิดตำนานต่อ ขั้นให้เสียเวลา <laughs> เฮ้ย จริงว่ะ ไม่มาว่ะ คือได้ยากมากนะครับ บอกเลย คนที่ได้ควรรู้ไว้ว่าคุณน่ะดวงดีแล้วนะ อย่าโทษว่าทำไมไม่ได้ตัวดี <laughs> แค่ได้ก็รู้ว่าดวงดีแล้วนะครับ โรมาริโอ สามร้อยทองสุดท้ายครับผม มา ไม้ขับที่เราสะสมมายาวนาน นี่ ได้แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อืม ถ้ามีเสียงเมาส์ดังก็คือเสียงเมาส์ดังนะครับ อย่าตกใจ <laughs> เฮ้ย มาแล้ว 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 เออ ชมพู ชมพูมาแล้ว โอ้โห เป็นไง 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 โอ้ ชี้ไม้ชี้มือ เป็นไง อ๋อ น่าจะเป็นโรธามัตเทอุส โอเค ถือว่าโอเคที่ยังได้ <laughs> โอเค เราครับ เปิดไป สุดท้ายให้จบๆไป ถือว่า ดีนะ อ่า ยังได้อยู่ ถือว่าไม่เจ๊งจนเกินไปก็ คลิปนี้ก็สั้นๆดีกว่านะครับผม เจอกัน
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง